อำเภองาวเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางครับ ไม่ใช่เป็นอำเภอของจังหวัดพะเยานะ ห่างลำปางเป็น <laughs> ร้อยโลครับ เป็นร้อยกว่าโล ห่างพะเยาประมาณสัก40โลครับ แต่ขึ้นลำปางนะครับ ไม่ได้ขึ้นพะเยานะ เข้าไปยังตัวอำเภอ ตรงซ้ายมือตรงนี้ครับซ้ายมือตรงเนี้ย จะมีตลาดนัดประมาณวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวเราไปทำธุระที่โรงพยาบาลงาวแป๊บหนึ่งครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสดสวยมาก <laughs> อันนี้เราเข้ามายังตัวอำเภองาวแล้วนะครับผม ก็มี เห็นเป็นธกสแล้วนะครับ ธกสอยู่ฝั่งซ้ายครับ มีโลตัสเล็กๆตรงนี้ มีปั๊มเชลอยู่ข้างในครับ ตรงนี้นะครับ รถตู้ก็อยากจะแซงอย่างเดียวเนาะ นานคำ ลำปางงาวครับ รถตู้คันนี้ ก็จะแซงมาทำไม โอ้ เลี้ยวเข้าวัด รีบจี้ทำไมไม่เข้าใจเลย ข้างหน้าเรามีฝั่งขวาเนี่ยเป็นสะพานนะครับ สะพานเก่าแก่เขาเรียกสะพานอะไรตรงนี้นะ เขาปิดนะครับ ห้ามเดินทาง ห้ามเดินเข้าไปนะครับ ห้าม อะไรทุกอย่างนะครับ เดินได้อยู่มั้ง เนาะ สะพานเก่าๆตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรนะ เดี๋ยว เทศบาลตำบลหลวงเหนือนะครับ สะพานอะไรนี่ ลำปางปลายฝัน อ่านชื่อสะพานไม่ทันซะละ อันนี้คือตัว ตลาด อำเภองาวครับ นี่นะครับ ตลาดจะอยู่นี่ครับ มีประตูเป็นซุ้มเข้าไปตรงนี้เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาทางเดิมนี่แหละ เผื่อจะมีอะไร กินบ้างนะครับ อาจจะเดินซื้อของกินนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ ไปส่งงานแป๊บหนึ่งครับ เหลือเป็นที่สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จงานแล้วครับผม อันนี้คือทางเข้าโรงพยาบาลงาวนะครับ เทศบาลตำบลหลวงเหนือ นี่เทศบาลนะครับผมเคยมาส่งของอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ส่งหลายที่ครับส่งของ <laughs> ส่งไปหมดทุกที่ 4-5 จังหวัดเนี่ย โรงพยาบาลงาวโรงพยาบาลงาวเขาเข้าทางไหนนะเข้าโน่น อ๋อทางเข้า ปกติเข้าตรงนี้ครับตอนนี้เขาปิดไม่ให้เข้าแล้วให้เข้าทางใหม่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ตึกใหม่โรงพยาบาลงาวเพิ่งสร้างเสร็จนี่ครับไม่นานนี้ เดี๋ยวเราไปตรงคลังยาข้างหลังนี่ครับ ไปส่งยาแป๊บหนึ่งครับ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวผม ไปคลังยาแป๊บหนึ่งนะครับไปส่งงานแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวอำเภองาวต่อนะครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับไปรีวิวตัวอำเภองาวกันต่อครับผมเสร็จงานเรียบร้อยวันนี้ครับเรียบร้อยเสร็จเร็วหน่อยนะวันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดรับส่งยาของโรงพยาบาลงาวครับ ก็จะมีหลายบริษัทที่ส่งนะก็มีพวกผมเป็นไปรษณีย์แล้วก็มี หลายบริษัทด้วยนะไม่รู้มีสัตว์อะไรบ้างนะ เราเสร็จแล้วก็สบายครับ ชิวๆได้ครับ กลับอย่างเดียว โอ้ โรงเก็บศพอีกว่ะ นี่ทางเข้านะห้ามออก ออกก็ต้องไปออกทางโน้นเนาะ โรงพยาบาลงาวอุบัติเหตุฉุกเฉินตึกฉุกเฉิน24 ชั่วโมง เราไปขวาเหมือนเดิมดีกว่าเนาะไปขวาเราจะได้วิ่งไปดูตลาดเขาได้ถ้าเป็นเราไปซ้ายเนี่ยมันจะออกอ้อมออกอีกทางนะครับ แต่ก็ไปบรรจบที่เดิมกันนะครับ แต่ว่ามันจะเลยตลาดไปหน่อย เพราะว่าวันนี้เรามาตั้งใจจะมารีวิวและอำเภองาวแล้วเราต้องเข้าตลาดนะครับเมื่อกี้เรามาเร็วเกินไปกลัวแบบ ไม่ทันเวลา อำเภองาวเป็นอำเภอเล็กๆครับตัวอำเภอก็เล็กๆครับไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ ดูดีนะครับดูดีแล้วก็เจริญอยู่นะเล็กแต่เจริญนะครับ น่าจะมีปั๊มน้ำมันปตท.อยู่2ปั๊มนะ ปั๊มคาวเทคมีปั๊มหนึ่ง ปั๊มบางจากน่าจะมี2แล้วก็ปั๊มเชลจะมี1ครับ โอเคเรากลับมาที่เดิมเมื่อกี้เราไปเร็วเกินไป สะพานตรงนี้ก็เรียกกับชื่อสะพานอะไรผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้นะ เป็นสะพานเก่าแก่ครับน่าจะหลายปีผ่านมาน่าจะเป็นหลักประมาณ เป็น100 ปีนั่นมั้ง แต่เขาปิด นะครับปิดในที่นี้คือปิดให้เดินได้หรือไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ข้ามหรือเปล่า นี่จะเป็นตลาดตอนเย็นครับ ข้างบนมีหลอดไฟด้วย น่าจะตอนเย็นน่าจะมีเปิดไฟอะ เหมือนกันทุกที่ทุกอำเภอครับมี เนี่ยตลาดเข้าไปอย่างนี้นะครับมีหลอดไฟข้างบนเวลาตอนเย็นมาก็เปิดไฟ เดินเที่ยวกันนะครับ เดินซื้อของกินกันนี่เขาปิดนะ สะพานนี้เขาปิด เมื่อกี้เรามาทางซ้ายตอนนี้เราจะไปทางนี้ครับตรงไปนะครับผ่านตลาดไปตรงนี้เลยนะครับ งาว ลำปาง มีธนาคารออมสินอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ร้านขายพัดลมหลายร้านใช่ป่ะขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ฝั่งนี้เป็นขายร้านตึกพาณิชย์ขายของ ตรงนี้เป็น ท่ารถ ตู้หนานคำนะครับ ตรงนี้นะ ใครจะไปลำปางนะครับ ต้องมาขึ้นตรงนี้นะครับ สถานีตำรวจเก่าตรงนี้ ไปรษณีย์งาว รถติดอะไรเลยข้างหน้า โรงเรียนแน่ ถนนเส้นนี้ก็จะออกไปตรงนั้นแหละครับ ตรงด่านตำรวจนะครับ ตรงไฟแดงแล้วก็ ออกถนนพหลโยธินเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ รถตู้รับนักเรียนก็ว่าติดอะไรนะ โรงเรียนอะไรเนี่ย โรงเรียนเนี่ย ชื่อโรงเรียนอะไรเอ่ย ไหนชื่อโรงเรียนอ๋อ โรงเรียนอนุบาลงาว พานุนิยม เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นมืดๆตอนนี้สว่างแล้ว <laughs> มืดไหมหรือสว่างเมื่อกี้ ผมก็จำสับสนเหมือนกันนะ ระหว่างแพร่กับงาวนี่นะ <laughs> เมื่อกี้มาจากแพร่เนี่ยมันมืดเนาะ พอมาถึงงาวเนี่ยมันสว่าง โอเคสับสนครับ นี่ครับก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ตรงสามแยกไฟแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าเลนในนะครับ เพื่อจะไปยังจังหวัดพะเยาต่อไปนะครับ เลี้ยวขวาครับ นี่ เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็จะมาเจอด่านตรงนี้ ผ่านด่านไปก็ชิวครับ สู่จังหวัดพะเยาครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ